พรานคร้ามกับหลานรัก ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจากอาถรรพ์ป่าที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มาพบเจอหลานชายหนีตายจากเสือสมิงตาก็สู้เพื่อตามหาหลานชายการต่อสู้กับสมิงและอาถรรพ์ไพรในครั้งนี้พรานคร้ามจอมอาคมจะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอพรานคร้ามฝ่าไพรทมิฬแดนมรณะ จมูกที่ไม่ปรากฏสันแต่มีสองรูเป็นโพรงไม่ปรากฏริมฝีปากเห็นแต่ฟันเรียงรายแหลมคมราวใบเลื่อย ส่วนท้องของพวกมันกลมโตป่องเด่นชัดสองแขนของพวกมันเรียวเล็กและยาวเกือบถึงพื้นแต่ที่น่าประหลาดพวกมันกลับมีขาเพียงข้างเดียวอยู่ที่กลางลำตัวแต่พรานคร้ามเห็นว่าขาข้างเดียวของมันนั้นกลับกระโดดไปมาอย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว พวกมันที่ปรากฏออกมาสี่ถึงห้าตัวจากพงหญ้าแต่เมื่อมันกระโดดเพียงไม่กี่ครั้งร่างอัปลักษณ์ของพวกมันก็เข้ามาใกล้กับฝูงจระเข้ที่อยู่ใกล้โขดหินแล้วอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ฝูงจระเข้ขนาดใหญ่คล้ายแตกตื่นลนลานเมื่อเห็นพวกเหล่าตัวอัปลักษณ์มันโผล่ออกมายิ่งพวกมันกระโดดเข้ามาหาด้วยขาเพียงข้างเดียวส่งเสียงร้องออกมาดังระงมเหล่าจระเข้ป่าถึงกับแตกตื่นวิ่งหลบหนีมุ่งหน้าไปทางลำธารอย่างพรั่นพรึงลนลาน ตัวประหลาดอัปลักษณ์ที่เริ่มแห่แหนกันออกมาจากราวป่าอีกหลายตัวพวกมันต่างไม่ยอมปลดปล่อยให้จระเข้เหล่านั้นหลบหนีไปได้พวกมันกระโจนพุ่งเข้าใส่อย่างดุร้ายบ้างกระโดดขึ้นไปนั่งคร่อมกอดรัดอยู่บนหลังของพญากุมพี อีกสองแขนเล็กเรียวของมันกอดรัดไปที่คอของจระเข้ป่าด้วยเรี่ยวแรงที่มหาศาลจนร่างของพวกมันทั้งคู่เกลือกกลิ้งไปกับพื้นอย่างทุลักทุเลอีกทั้งฟันแหลมคมของมันยังกัดขย้ำลงไปที่ลำตัวของพญาจระเข้ป่าอย่างดุดันกัดกระชากจนเนื้อหนังของพญากุมพีหลุดขาดออกมาจากร่างอย่างน่าหวาดเสียว จนเห็นเลือดไหลทะลักแดงฉาน ตัวอัปลักษณ์บางตัวเมื่อกระโจนเข้ามาใกล้กับร่างของจระเข้ป่าที่กำลังหลบหนีอย่างลนลาน มันใช้สองแขนเรียวเล็กคว้าไปที่ท่อนหางของจระเข้พร้อมออกแรงเหวี่ยงจนลอยกลิ้งออกไปหลายวาด้วยพละกำลังที่มหาศาลจากนั้นตัวประหลาดที่แห่แหนติดกันมาอีกหลายตัวก็กระโจนเข้ากุ้มรุมไปที่ร่างของพญากุมพี ทั้งใช้ปากขย่ำใช้สองแขนฉีกกระชากชิ้นส่วนเลือดเนื้อของจระเข้ป่าส่งเข้าปากกัดกินอย่างหิวโหยมูมามจนจระเข้ป่าเหล่านั้นดิ้นรนไปมาอย่างเจ็บปวดทุรนทุรายผีกองกอยเสียงของพรานครามหลุดปากอุทานออกมาอย่างเหลือเชื่อและประวันพรั่นพรึงใจ ผีป่าประเภทนี้จัดเป็นผีป่าที่ดุร้ายเกรี้ยวกราดและอาฆาตพยาบาทรุนแรงไม่ว่าพรานป่าหรือสัตว์ป่าตัวไหนเผชิญหน้ากับพวกมัน นับว่าโชคร้ายเป็นที่สุด พรานครามพยายามนอนหมอบราบให้แนบเนียนที่สุดเพื่อไม่ให้พวกมันล่วงรู้ว่าตนหลบซ่อนตัวอยู่บนโขดหิน ซึ่งหากพวกมันล่วงรู้ชีวิตชราของเขาคงไม่สามารถกลับออกจากป่าได้อย่างแน่นอน และยิ่งเวลานี้จำนวนของพวกมันที่ทยอยแห่แหนกันออกมาจากพงไพร อย่างหนุนเนืองร่วมยี่สิบกว่าตัว ยิ่งสร้างความพรั่นพรึงใจจนแทบจะกลั้นใจชำแรกร่างจมหายไปในโขดหินเลยทีเดียว พวกผีกองกอยร่วมยี่สิบตัวส่งเสียงกรีดร้องกันดังระงมเซ็งแซ่ จนดังสถานไปทั่วราวไพรพวกมันต่างพากันกลุ่มรุมกัดกินร่างของจระเข้ป่าอย่างมุมมาม แต่ก็มีอยู่สามถึงสี่ตน ที่ถูกจระเข้ที่พยายามตอบโต้ ถูกปากใหญ่ของมันกัดทำร้ายจนผีกองกอยบางตัวขาดเป็นสองท่อนบางตัวแขนขาขาดนอนเกลือกกลิ้งร่ำร้องครวญครางทุรนทุรายอย่างน่าสมเพชนับเป็นภาพที่สยดสยองอย่างยิ่งยวด มีจระเข้เพียงสองตัวเท่านั้นที่หลบหนีออกไปจากสมรภูมินรกแต่มันทั้งสองตัวก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเช่นกัน ตัวแรกถูกผีกองกอยกัดที่ปลายหางจนขาดออกไปเกือบสองคืบและที่ลำตัวยังถูกกัดเป็นบาดแผลฉีกฉกรรจ์หลายแห่งส่วนอีกตัวก็มีสภาพที่ไม่ต่างกันนักทั่วทั้งลำตัวของมันปรากฏบาดแผลขนาดใหญ่จนเลือดชุ่มโชกที่ปากกว้างฉีกขาดเพราะถูกผีกองกอยสองตัวช่วยกันจับดึงปากกว้างของมันให้คลายปลดปล่อยผีกองกอยอีกตัวหนึ่งที่มันคาบเอาไว้ให้เป็นอิสระ แต่ซากของจระเข้ห้าถึงหกตัวที่นอนตายกลาดเกลื่อนคงมีจำนวนที่เพียงพอผีกองกอยอัปลักษณ์ที่เห็นจระเข้ป่าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองตัวหลบหนีไปไกลแล้ว มันจึงไม่ติดตามไป แต่แยกย้ายกระจายกันเข้าไปกัดกินซากของจระเข้อย่างอร็ดอร่อยตะกะตะกามมุมมัมเสียงกัดแทะฉีกกระชากชิ้นเนื้อจากซากของจระเข้ป่าดังระงมออกมาอย่างน่าหวาดเสียวฝูงผีกองกอยส่งชิ้นเนื้อเข้าปากขบเคี้ยวกันอย่างมุมมัมจนดังระงม พรานคำที่แอบดูอยู่ที่บนที่สูงต้องลอบกลืนน้ำลายลงคออย่างสะอิดสะเอียนจบจนเวลาผ่านไปครู่ใหญ่ ซากของจระเข้มหึมาจึงค่อยๆหายไปเหลือเพียงโครงกระดูกที่ขาวโพลนอุจจาตา เมื่อพวกผีป่าอัปลักษณ์จัดการกับซากของจระเข้จนหมดสิ้น พวกมันจึงทยอยกันกระโจนหายเข้าไปในราวไพรอย่างอิ่มหนำส่งเสียงร้องรับกันเป็นทอดๆดังเซ็งแซ่ระงมไพร พรานครามที่เห็นพวกมันเริ่มทยอยกันกระโดดหายเข้าไปในราวไพร เขาจึงค่อยๆขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อมองสำรวจพวกมัน แต่ในความมืดมือของเขากลับไปเขี่ยกระแทกก้อนหินขนาดย่อมก้อนหนึ่งที่อยู่ใกล้มือจนหินก้อนนั้นกลิ้งหลุนๆตกลงไปจากก้อนหินจนบังเกิดเสียงดังพรานครามใจหายวาบเมื่อพลาดพลั้งกระทบถูกก้อนหินจนเกิดเสียงดัง แม้เสียงก้อนหินตกลงไปจะไม่ดังมากนักแต่ในราวไพรที่สงัดวิเวกซุ้มเสียงอันน้อยนิดกลับดังกังวานไปในระยะไกล ผีกองกอยที่หลงเหลืออยู่อีก สามถึงสี่ ตัวกำลังที่จะกระโจนหายเข้าไปในราวไพร พวกมันกลับชะงักร่างกึกค่อยๆเหลียวหน้ากลับมาจ้องมองที่โขดหินกันเป็นตำแหน่งเดียว พรานคำที่หลบซ่อนตัวอยู่สะดุ้งโหยงใจหายวับมีความรู้สึกว่าสายตาที่ปูดโปนของพวกผีกองกอยเหล่านั้นเพ่งมองมาที่ร่างของตน ที่นอนหมอบอยู่ที่โขดหินคล้ายพวกมันมีสัญชาตญาณพิเศษที่สามารถล่วงรู้ตำแหน่งของเหยื่อที่จะล่าได้อย่างแม่นยำแล้วก็เป็นไปตามที่พรานครามคาดคิดเมื่อผีกองกอยสามถึงสี่ตัวชะงักร่างค้างพวกมันส่งเสียงร้องออกมาอีกครั้ง จากนั้นจึงพุ่งกระโจนกลับมาที่โขดหินอย่างประสงค์ร้าย อีกทั้งยังส่งเสียงร้องเล็กแหลมดังระงมเพื่อเรียกพวกพ้องที่หายลับไปในพงไพรทมิฬให้ย้อนกลับมาอีกครั้งผีกองกอยทั้งสี่ตัวพากันมาหยุดร่างอัปลักษณ์อยู่ทางด้านล่างของโขดหินพากันแหงนหน้าขึ้นมามองทางด้านบนคล้ายเชื่อมั่นว่าจะต้องมีเหยื่อของพวกมันซุกซ่อนอยู่อย่างแน่นอนแต่ร่างที่นอนหมอบราบของพรานชรายังคงแน่วนิ่งไม่ไหวติ่ง พยายามไม่เผยพิรุธอันใดออกไป แต่ผีกองกอยตนหนึ่ง มันพยายามที่จะกระโจนขึ้นมาบนโขดหินด้วยขาเพียงข้างเดียวแต่เมื่อมันกระโดดขึ้นมาได้เพียงไม่กี่ก้าวร่างก็เสียหลักหงายหลังพลัดตกลงไปกระแทกพื้นอย่างหนักหน่วง ผีกองกอยที่เหลือต่างพยายามที่จะพาร่างกระโดดขึ้นมาบ้าง แต่ด้วยความสูงราวสามเมตรพวกมันที่กระโดดขึ้นมาได้สูงที่สุดแค่เพียงสองเมตรก็ต้องพลัดตกลงไปสู่พื้นอีกครั้งยิ่งพวกมันพาตัวขึ้นไปบนโขดหินไม่ได้พวกมันก็ยิ่งแสดงอาการเกรี้ยวกราดดุร้าย ผีกองกอยที่ทยอยแห่แหนออกมาสมทบมันก็พยายามที่จะกระโดดเลียนแบบพวกพ้องขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่มีตัวไหนกระทำได้สำเร็จยิ่งสร้างความโกรธเกรี้ยวต่อพวกมันส่งเสียงแผดร้องกันดังระงมอย่างขัดเคือง พรานคามระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเห็นว่าพวกผีป่าขาเดียวไม่สามารถคุกคามขึ้นมาบนโขดหินสูงได้ แต่เมื่อมองลงไปอีกครั้งพลันต้องใจหายวับ เมื่อเริ่มเห็นผีกองกอยบางตัวมันเริ่มใช้สองแขนที่เล็กยาวปลายปีนขึ้นมาทีละน้อยซึ่งบางตัวก็พาร่างไต่ขึ้นมาจนถึงกลางโขดหินแล้วอย่างทุลักทุเล โอ้ยคุณพระช่วย สวยแล้วสิไอ้ครามพรานคามหลุดปากอุทานออกมาอย่างแตกตื่นเขารีบยันร่างผุดลุกขึ้นมานั่งอย่างพรักพร้อมกระชับปืนในมือแน่นชะโงกหน้าลงไปมองพวกผีป่าอสูรกายด้วยหัวใจที่เต้นระทึกโครมครามซึ่งในตอนนั้นผีกองกอยตัวหนึ่งที่ยื่นมือมาเกาะไปที่ริมโขดหินแล้วพรานชราจึงรีบใช้พานท้ายปืนกระแทกไปที่มือของมันสุดแรง ได้ยินเสียงของมันแผดร้องออกมาดังลั่น พร้อมกับร่างอัปลักษณ์ของมันที่พลัดตกลงไปกระแทกพื้นอย่างหนักหน่วงยิ่งมาฝูงผีกองกอยเห็นพวกพ้องถูกทำร้าย พวกมันก็ยิ่งคลั่งแค้น ส่งเสียงร้องข่มขู่อย่างเกรี้ยวกราด และพยายามพาร่างปีนป่ายขึ้นมาด้วยจำนวนที่มากขึ้นจนมีหลายตัวที่พยายามพาร่างปีนป่ายขึ้นมาใกล้ถึงบนโขดหินพรานคล้ำจึงใช้พานท้ายปืนกระแทกไปที่พวกมันหล่นตกลงไปอีกหลายตัวแต่จำนวนของพวกมันที่มีอยู่ไม่น้อย ที่พยายามจะไต่ขึ้นมาบนโขดหินให้สำเร็จแม้กระทั่งตัวที่ถูกกระแทกตกลงไปแล้วแต่มันก็ยังตะเกียกตะกายผุดลุกขึ้นมาเพื่อปลายปีนกลับขึ้นมาบนโขดหินอีกครั้งยังไม่ลดละเมื่อเห็นความเกรี้ยวกราดรุนแรงที่พยายามไต่ขึ้นมาอย่างอาฆาตกลั้งแค้นพรานคำจึงล้วงเอากระสุนอาคมที่ตนเคยปลุกเสกเอาไว้บรรจุใส่เข้าลังเพลิงกระสุนอาคมนัดนี้ เป็นกระสุนอาคมที่เขาใช้ยิงเสือโคร่งเมื่อตอนกลางวันที่มันลอบเข้ามาเล่นงานไอ้ขมทางด้านหลังต้นไม้จนทำร้ายหางของมันขาดไปนั่นเองพรานคล้ำบริกรรมคาถาสำทับลงไปอีกครั้งจากนั้นจึงยื่นปลายกระบอกปืนเล็งไปที่ผีกองกอยตัวที่ไต่ขึ้นมาใกล้ที่สุดจากนั้นจึงลั่นไกลออกไปทันที กระสุนอาคมพุ่งไปกระแทกกลางหน้าผากของผีกองกอยอย่างแม่นยำร่างอัปลักษณ์ของผีป่าสะดุ้งสุดแรงร่างม้วนตกลงไปกระแทกพื้นอย่างหนักหน่วงและไม่มีทีท่าว่าจะผุดลุกขึ้นมาอีกเลย โอ้ได้ผลเว้ยกระสุนอาคมสามารถจัดการกับมันได้เออข้านี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย พรานคำคำรามลั่นออกมาอย่างลิงโลด จากนั้นจึงเร่งบรรจุกระสุนอาคมนัดใหม่เข้าไปในรังเพลิง ยิงใส่ผีกองกอยอีกสองตัวจนมันพลัดตกลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น พวกผีกองกอยเห็นพวกพ้องถูกกระสุนอาคมของพรานครามถูกทำร้ายจนไม่สามารถแผลงฤทธิ์ได้ แทนที่พวกมันจะหวาดหวั่นครั่นครามกลับยิ่งโกรธเกรี้ยวรุนแรงพาตัวปีนป่ายกันขึ้นมาเป็นพันละวันแม้พรานครามจะยิงกระสุนอาคมออกไปยับยั้งอีกสามนัดพวกมันต่างไม่ลดละความเกรี้ยวกราดพยาบาทแยกเขี้ยวส่งเสียงเร่งคุกคามขึ้นมาไม่ลดละ จนพรานครามถึงกับเหงื่อกาดหลั่งไหลเต็มร่างทำยังไงดีวะกระสุนอาคมเหลืออยู่อีกเพียงไม่กี่นัด จัดการกับพวกมันไม่หมดแน่ๆพรานชราเข็นเสียงหนักออกมาอย่างร้อนใจล้วงมือลงไปในย่ามที่สะพายอยู่ที่ไหล่จนมือไปสัมผัสกระทบถูกห่อผ้าห่อหนึ่งจึงคิดขึ้นมาได้อุทานออกมาอย่างมีความหวังว่า ทรายเสกของท่านสมภารโอ้ได้การละคาดว่าอำนาจพุทธคุณของท่านสมภาร น่าจะช่วยขับไล่พวกผีกองกอยเหล่านี้ไปได้จากนั้นจึงรีบล้วงเอาห่อผ้าที่บรรจุทรายเสกเอาไว้ภายในออกมาจรดสองมือพนมเหนือศีรษะอาราธนาอธิษฐานอยู่ชั่วครู่จากนั้นจึงแก้ห่อผ้าออกกำทรายเสกมาหนึ่งกำมือโปรยลงไปที่ฝูงผีกองกอยที่กำลังแห่แหนปีนป่ายขึ้นมาบนโขดหินอย่างดุร้าย เมื่อทรายเสกที่ถูกโปรยออกมาจากมือของพรานครามร่วงลงมากระทบร่างของผีกองกอยหลายตัว ที่กำลังแห่แหนปีนป่ายขึ้นมาบนโขดหินอย่างมุ่งมั่นโกรธแค้น ร่างอัปลักษณ์ของพวกมันพลันสะดุ้งแรงคล้ายถูกไฟอเวจี ลามเลียแผดเผาร่างกายพากันส่งเสียงกรีดร้องคร่ำครวญโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวดทรมาน ปลดปล่อยสองมือที่เกาะโขดหินจนร่างร่วงตกลงไปกระแทกพื้นดังหนักหน่วงเกลือกกลิ้งดิ้นทุรนทุรายยังน่าสมเพชเวทนายังมีผีกองกอยอีกหลายตัวที่เมื่อครู่กระโดดวนเวียนอยู่ทางพื้นดินด้านล่างไม่ได้ไปปีนติดตามพวกพ้องขึ้นมาเมื่อมันเห็นเหล่าผีป่าอัปลักษณ์ที่ถูกอำนาจพุทธคุณของทรายเสกทำร้ายจนเพลียงพล้ำตกลงมาเกลือกกลิ้งครวญครางอยู่ที่พื้น แต่ที่พวกมันหลงเหลือกลับไม่ได้หวาดหวั่นครั่นครามต่ออำนาจของทรายเสกพากันปีนป่ายกันขึ้นมาอีกคำรบ หมายที่จะไขว่คว้ากระชากร่างของพรานครามลงไปเป็นอาหารให้ได้อย่างแค้นเคืองเมื่อพรานครามเห็นเหล่าผีกองกอย ที่ไม่มีทีท่าประวันพันพึงต่อทรายเสก ยังพยายามที่จะปีนป่ายขึ้นมาอย่างไม่ระย่นเยาะ เขาจึงหว่านทรายเสกลงไปที่ร่างของพวกมันอีกหนึ่งกำมือจากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นเช่นเมื่อครู่ เมื่อผีกองกอยอีกห้าถึงหกตนที่ถูกทรายเสกกระทบร่างพวกมันต่างพากันแผดร้องโหยหวนออกมา พร้อมๆกับร่างอัปลักษณ์ที่ลอยตกลงไปกระแทกพื้นเสียงดังทึบหนัก บางตนยังร่วงหล่นไปกระแทกพื้นกับพวกพ้องที่ยังนอนดิ้นรนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากทรายอาคมจนพากันร่ำร้องดังระงมไปชุลมุนวุ่นวายพรานคำที่ยืนอยู่ที่ริมโขดหินจ้องมองพวกฝูงผีกองกอยที่ได้รับบาดเจ็บนอนดิ้นรนอยู่ที่พื้นด้วยแววตาที่แตกตื่นพรึงเพริดคาดไม่ถึงว่าอำนาจทรายเสกที่แฝงพุทธคุณของท่านสมภารจะเข้มขลังทรงฤทธิ์ยิ่งนักสามารถสยบผีป่าได้อย่างราบคาบจึงเพิ่มความมั่นใจขึ้นอักโขพวกเราผีกองกอยที่ได้รับบาดเจ็บจากทรายอาคมเมื่อร่วงรู้ว่าไม่อาจต่อต้านกับทรายอาคมได้ พวกมันจึงพยายามตะเกียกตะกายผุดลุกขึ้นมายืนด้วยขาเพียงข้างเดียว ยังทุลักทุเล และกระโดดหลบหนีไปอย่างกระเสือกกระสนลนลานหลบหายเข้าไปในพงไพรทึบอย่างไร้ทิศทางมันตนไหนที่ยังผุดลุกไม่ขึ้นแต่เมื่อเห็นพวกพ้องกระโดดหนีหายไปพวกมันก็พยายามคืบคลานพาร่างอัปลักษณ์ถอยห่างเพื่อเร้นตัวหายไปอย่างขวัญหนีดีฝ่อ พรานคำจ้องมองพวกมันอยู่ครู่ใหญ่จึงเห็นฝูงผีป่าอสูรกายกองกอยหลบหนีหายสาบสูญไปจนหมดสิ้น จึงระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงกระแทกร่างนั่งลงกับพื้นอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่รู้ว่าป่านนี้ไอ้ขมมันจะเป็นยังไงบ้างในเมื่อไม่มีฝูงจระเข้กับผีกองกอยคอยขัดขวางแล้วคาดว่าน่าจะปลอดภัย ไม่มีอุปสรรคอะไรกันอีกแล้วกระมังพรานคำบ่นพึมพำออกมาอย่างรุ่มร้อนใจเนื่องจากห่วงไอ้ขมผู้เป็นหลานชายที่ไม่รู้ว่าป่านนี้มันจะหลบหนีเสือโคร่งลายพลาดกรอาฆาตจนเตลิดหายไปทิศทางใดแล้ว เมื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยบ้างแล้วพรานชราจึงผุดลุกขึ้น เพื่อเตรียมที่จะไต่ลงไปจากโขดหิน แต่พลันนั้นสายลมที่พัดเอื่อยกลับแปรเปลี่ยนทิศทางพรานคำชะงักร่างนิ่งงันเมื่อนาสิกสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบสางบางประการที่ล่องลอยโชยมากระทบนาสิก หัวคิ้วของพรานคำขมวดย่นอย่างคร่ำเคร่งเพราะกลิ่นสาบสางที่โชยมากระทบจมูกนั้น มันเป็นกลิ่นของสัตว์นักล่าเจ้าป่าแห่งพงไพรเป็นกลิ่นสาบสางของเสือนั่นเอง กลิ่นสาบของเสือ นี่มันกลิ่นลอยมาอย่างสม่ำเสมอ คาดว่าตัวของมันจะต้องอยู่ไม่ห่างจากบริเวณนี้แน่ๆด้วยประสบการณ์ที่คุ้นเคยกับพงไพรมาทั้งชีวิตจึงเปลี่ยนใจกระทันหัน ค่อยๆเดินกลับมานั่งอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเมื่อครู่ และพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเพื่อไม่ให้เจ้าของกลิ่นสาบสางล่วงรู้ว่าเขานั้นร่วงรู้ว่ามันหลบซ่อนตัวอยู่ในระแวกใกล้เคียงและคอยสังเกตดูพฤติกรรมของเขาอย่างเงียบงันกลิ่นสาบสางเฉพาะตัวของสัตว์นักล่าประเภทเสือล่องลอยมาทางด้านซ้ายของโขดหินพรานคำรอบสังเกตพิรุธของตำแหน่งที่คาดว่าพยัคฆ์ร้ายเจ้าป่าใช้เป็นที่หลบซ่อนอำพรางตัวจึงเห็นว่าเมื่อห่างจากโขดหินไปราวสี่ถึงห้าวาเป็นแนวพงหญ้าหนาที่สูงท่วมเอว อีกทั้งยังมีต้นไม้ใหญ่อีกหลายต้น จำพวกประดู่ป่าตะเคียนตะแบกมะค่าเต็ง ยืนต้นตระงานทะมึนครึ้ม ล้วนแล้วเป็นทำเลอำพรางตัวได้อย่างแนบเนียนทั้งสิ้น แต่กลิ่นฉุนเฉียวหน้าสะอิดสะเอียนของมันก็ยังโชยมาทางด้านนั้นอย่างแน่นอน ในความเงียบงันอย่างน่าอึดอัดผ่านไปครู่ใหญ่พลันแนวพงหญ้าที่พรานคล้ำหมายตาเอาไว้ว่าน่าจะเป็นตำแหน่งซ่อนตัวของเสือร้ายเจ้าป่าพลันปรากฏเงาตะคุ่มของคนผู้หนึ่งเดินโซเซโซซัดออกมาคล้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส ร่างร่างนั้นพาตัวออกมาจากแนวพงหญ้าสองมือกุมอยู่ที่ช่วงท้องค้อมร่างงอเจ็บปวดอย่างทรมาน เดินซวนเซเข้ามายังลานหญ้าใกล้โขดหินด้วยสองเท้าที่ไม่มั่นคงคล้ายจะล้มฟุบลงกับพื้นได้ตลอดเวลาเมื่อพรานคล้ามเพ่งสายตาพินิจจ้องมองร่างร่างนั้นจึงพบว่าทั่วร่างของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผลฉกรรจ์ อีกทั้งยังทั่วร่างเต็มไปด้วยเลือดที่หลั่งไหลทะลักออกมาชุ่มโชกแดงฉาน ร่างร่างนั้นเดินโซเซมาหยุดอยู่ที่หน้าโขดหินห่างออกไปราวหกถึงเจ็ดวาจากนั้นร่างนั้น จึงทรุดเข่าลงกระแทกพื้นคล้ายหมดสิ้นเรี่ยวแรงพยายามเปล่งเสียงเล็ดลอดริมฝีปากที่แห้งผากออกมาอย่างยากเย็นกระท่อนกระแท่นว่า ตาตา ตาช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ผมถูกเสือทำร้าย ช่วยผมด้วยผมเจ็บเหลือเกิน ช่วยผมด้วย มันกำลังตามผมมาแล้ว เฮ้ยไอ้ขม พรานคำหลุดปากอุทานออกมาอย่างตระหนกแตกตื่นเมื่อเห็นว่าร่างที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้นคือไอ้ขมหลานชายเพียงคนเดียวของตนเองพรานชราถึงกับมือไม้สั่นเทาอย่างร้อนรุ่มใจเพราะความกังวลต่อหลานชายที่อยู่ทางด้านล่างเขารีบลนลานส่งเสียงถามไถ่ออกไปด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่า ไอ้ไอ้ขมโอ้โหไอ้ขมเอ็งบาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้เชียวหรอ เอ็งไม่ต้องกลัว ตาจะลงไปพาเอ็งขึ้นมาพักบนโขดหินเดี๋ยวนี้แหละ เอ็งรอตาสักครู่เถอะวะ พรานคามรีบลนลานคล้องปืนลูกซองยาวเอาไว้ที่ไหล่สองขาพลันถลันไปที่ริมโขดหินอย่างพลุ่งพล่านใจ เมื่อเห็นไอ้ขมมันได้รับบาดเจ็บอยู่ต่อหน้าต่อตา จนลืมเลือนว่ามีเสือร้ายคอยจ้องเล่นงานแกอยู่ในระแวกใกล้เคียงแต่ในขณะที่พรานชราก้าวไปยืนอยู่ที่ริมโขดหิน พรานนาสิกได้กลิ่นสาบที่ฉุนเฉียวรุนแรงคล้ายต้นตอของกลิ่นนั้น อยู่ไม่ห่างจากบริเวณนี้เท่าใดนัก พรานชราจึงฉุกใจครุ่นคิดขึ้นมาทันควันเอ๊ะทำไมกลิ่นสาบเสือมันถึงได้แรงขึ้นวะ เหมือนกับว่ามันเข้ามาใกล้กับโขดหินแห่งนี้แล้ว เมื่อเฉลียวใจฉุกคิด จึงได้เหลียวหน้ามองไปสำรวจรอบบริเวณอีกครั้งอย่างถี่ถ้วน กลับไม่พบเห็นความเคลื่อนไหวใดๆที่ผิดปกติ นอกเสียจาก ร่างที่ได้รับบาดเจ็บของไอ้ขมเท่านั้นที่บัดนี้สองมือของมันแตะอยู่ที่พื้นดินในท่ากลาน คล้ายพยุงร่างเอาไว้ไม่ให้ทรุดลงไปกับพื้นใบหน้าที่บิดเบี้ยวคมกลั้นความเจ็บปวดก้มมองพื้นกัดฟันแน่นจนร่างสั่นสะท้านไปทั้งร่างอย่างน่าเวทนา พรานครามเหลียวไปจ้องมองร่างของหลานชายอย่างจริงจังพร้อมสัมปชัญญะที่เริ่มกลับคืนมาทีละน้อย เมื่อเพ่งมองพิจารณาไปที่ร่างของไอ้ขมจึงพบเห็นเขาความผิดปกติพิกล ที่ไม่สอดคล้องอยู่หลายอย่างที่น่าเคลือบแคลงเมื่อครู่ตอนที่ร่างของไอ้ขมมันโผล่ออกมาจากแนวพงหญ้า มันร่วงรู้ได้ยังไงว่าเขาหลบซ่อนอยู่บนโขดหินมันจึงได้เอ่ยปากเรียกขอความช่วยเหลือออกมาได้อย่างถูกต้อง อีกประการในเวลานี้กลิ่นสาบสังที่น่าสะอิดสะเอียนโชยคละคลุ้งออกมาจากร่างของมันซึ่งกลิ่นน่าคลื่นเหียนเช่นนี้มักจะเป็นกลิ่นสาบสางเฉพาะของสัตว์นักล่า ที่ไล่ล่าเหยื่อและกลิ่นซากเน่าเป็นอาหารเท่านั้น จึงจะอบอวลเต็มไปด้วยกลิ่นเช่นนี้โดยสาเหตุเพียงแค่สองประการนี้ก็ทำให้พรานครามที่จัดเจนพงไพรมาทั้งชีวิตเริ่มพบเห็นว่า เรื่องราวที่ปรากฏอยู่ทางเบื้องหน้านี้จะต้องไม่รวบรัดธรรมดาเสียแล้วเขารีบส่งเสียงร้องออกบอกไปทันทีว่าไอ้ขมเอ้ยเอ็งยังพอไหวอยู่หรือเปล่าวะ เอ็งเดินมาหาข้าที่โขดหิน และพยายามปีนขึ้นมาทางด้านบน เดี๋ยวข้าจะช่วยพาเอ็งขึ้นมาเองรีบมาสิวะพรานครามกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่ก็ไม่ดังมากนักร่างที่สั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดของไอ้ขมที่อยู่ในท่าหมอบคลาน ยิ่งสั่นสะท้านรุนแรงยิ่งขึ้นมันค่อยๆเข็นเสียงรอดไหลฟันออกมาอย่างยากเย็นว่า ตา จำไม่ไหวแล้วตา ผมผมไม่ไหวแล้ว ลงมาช่วยผมที ผมเจ็บปวดไปทั่วทั้งตัว ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปต่อแล้ว รีบลงมาช่วยผมหน่อยเร็วๆเถอะ พรานค้ำใจสั่นสะท้านไหววูบเมื่อเห็นสภาพที่ทุลักทุเลของหลานชายแม้จะยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอ้ขมจริงหรือไม่แต่ในเวลานี้คราบสังขารที่เห็นอยู่ทางเบื้องหน้า มันเป็นร่างของหลานชายเพียงคนเดียวของแก สองมือที่ประคองปืนอยู่พลันสั่นระริก ยังยากที่จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ในเมื่อไอ้ขมที่เคยเชื่อฟังแกมาโดยตลอดกลับปฏิเสธทันควันในใจเริ่มเชื่อมั่นแล้วว่าไอ้ขมคงพลาดท่าเสียทีเสือโคร่งลายพลาดก่อนไปแล้วแน่นอนและไอ้เสือร้ายที่แกกำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่ในเวลานี้ มันจะต้องเป็นเสือสมิงเสืออาถรรพ์ที่สามารถจำแลงร่างแปลงกายมาหลอกล่อให้เหยื่อหลงกลต่อมายาอาถรรพ์และตกเป็นเหยื่อของมันอย่างง่ายดายแน่นอนในขณะที่กำลังละล้าละลังพลุ่งพล่านใจอยู่นั้นร่างของไอ้ขมที่ยังอยู่ในท่าคลานก็เข็นเสียงกล่าวออกมาอีกว่า ตา รีบลงมาช่วยผมเร็วเถอะ ไอ้เสือตัวนั้น มันกำลังตามผมมาแล้ว หากมันมาถึง ผมไม่รอดแน่ ตารีบลงมาช่วยผมเร็วๆเถอะ ผมยังไม่อยากตาย ผมอยากกลับไปหาพ่อกับแม่ ตารีบลงมาช่วยผมเร็วๆเถอะ พรานชราสะดุ้งแรงฉุกใจคิดอย่างเชื่อมั่นว่าไอ้ขมที่อยู่ตรงหน้าจะต้องไม่ใช่หลานชายของแกอย่างแน่นอน เพราะพ่อแม่ของมันตายไปนานหลายปีแล้วตั้งแต่มันยังเป็นเด็กแสดงว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ทางเบื้องหน้านี้จะต้องเป็นอาถรรพ์จำแลงของไอ้เสือสมิงวายร้ายอย่างไม่ต้องเคลือบแคลงอีกต่อไป ปืนที่ประทับอยู่ในมือขยับปลายกระบอกเล็งไปที่ร่างของมันตรงตำแหน่งหัวใจแล้วจึงกระชากเสียงกล้าวออกมาอย่างดุดันว่าเอ็งไม่ใช่ไอ้ขมหลานข้า เอ็งต้องเป็นผีป่าผีไพรหรือไม่ก็ไอ้เสือโคร่งนรกหางด้วนนั้นแน่นอนที่จำแลงแปลงร่างเป็นไอ้ขมมาหลอกลวงข้า ข้าไม่หลงกลเอ็งง่ายๆหรอกโว้ย ตายซะเถอะมึง กล่าวจบเสียงปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือก็ลั่นไกออกไปทันควันเสียงปืนแผดดังกึกก้องอีกครั้งแต่ร่างของไอ้ขมที่อยู่ในท่าคลานใบหน้าที่เริ่มบิดเบี้ยวของมันพลันแสยะยิ้มเหยียดหยามออกมาอย่างเหิมเกริมจากนั้นร่างของมันก็พุ่งกระโจนลอยตัวออกไปทางด้านข้างทันควัน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เสียงปืนในมือของพรานชาราแผดดังลั่นสนั่นพงไพรกระสุนอาคมของพรานครามพุ่งผ่านตำแหน่งที่ไอ้ขมมันคลานอยู่เมื่อครู่อย่างน่าเจ็บใจ ส่วนร่างของไอ้ขมเมื่อมันกระโจนลอยตัวออกไปทางด้านข้างร่างที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศของมัน พลันแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนที่มีขนาดลำตัวมหึมาราวแปดศอกและที่สำคัญ หางของมันก็ขาดหายไปกว่าครึ่งยืนยันได้ว่ามันเป็นเสือโคร่งตัวเดียวกันกับที่พรานครามยิงมันเมื่อตอนกลางวันนั่นเอง ไอ้เสือสมิงมหากาฬพุ่งกระโจนลอยตัวหลบเลี่ยงจากคมกระสุนไปได้อย่างเฉียดฉิว เมื่อร่างใหญ่ของมันตกถึงพื้นมันเหลียวหน้ามองพรานชราแวบหนึ่งอย่างคลั่งแค้นอาฆาตจากนั้นลำตัวมหึมาเหลืองคาดดำของมันก็วิ่งหายเข้าไปในความมืดแห่งราวไพรอีกครั้งอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งพรานคามที่เพิ่งจะเร่งบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิง เมื่อเงยหน้าขึ้นมามองจึงเห็นลำตัวมหึมาอหังการของมัน เพ่นหายไปไกลเสียแล้ว จนแกต้องเข็นเสียงออกมาอย่างขัดเคืองใจ ไอ้เจ้าหมิงนรก ข้าไม่ปล่อยเอ็งเอาไว้แน่ ข้าจะตามล่าตามล้างผลาญเอ็งให้ถึงที่สุดเพื่อล้างแค้นให้กับไอ้ขมหลานของข้าให้ได้ เมื่อเสือโคร่งสมิงลายพาดกลอนมันเพ่นหายไปแล้วพรานคำที่มองตามลำตัวลายเหลืองคาดดำของมันไปอย่างแค้นใจจากนั้นพลันฉุกคิด เลิกล้มที่จะติดตามหาไอ้ขมหลานชาย เพราะเชื่อมั่นว่า ในเมื่อเสือสมิงร้ายตัวนี้มันย้อนกลับมาเพื่อเล่นงานจองล้างจองผลาญกับเขาเช่นนั้นแสดงว่าหากไอ้ขมมันไม่เสียชีวิตถูกสมิงนรกตัวนี้ทำร้ายไปแล้วมันก็จะต้องหลบหนีรอดหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งซึ่งสมิงร้ายมันค้นหาไม่พบมันจึงเปลี่ยนเป้าหมายย้อนกลับมุ่งมาทำร้ายเล่นงานตนนั่นเอง ในเมื่อเหตุการณ์ประจักษ์ชัดเจนอย่างนี้แล้วเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงอันตรายติดตามไล่ล่าตัวมันให้ยุ่งยากเพราะยังไงแล้วมันต้องวนเวียนมาเล่นงานเขาอยู่ดีสู้เตรียมตัวเอาไว้ให้พรักพร้อมคอยรับมือมันอยู่บนโขดหินสูงแห่งนี้ย่อมปลอดภัยเสียกว่าที่จะออกเดินดุมตระเวนย่ำไปในความมืดทะมึนที่ซุ่มเสี่ยงอันตรายกลิ่นสาบสางที่น่าสะอิดสะเอียนของเสือโคร่งเจ้าป่าพลันอันตรธานหายไปแล้วคล้ายกับไอ้เสือร้ายมันหลบเพ่นหนีหายไปไกลแต่พรานคร้ามมั่นใจว่า ด้วยลวดลายเจ้าเล่ห์ของมันจะต้องไม่ผละหายไปง่ายๆแน่นอน จะต้องมีอุบายอื่นแฝงเร้นเพื่อจู่โจมเข้ามาอีกครั้งในเวลาอันใกล้เคียงนี้แน่นอนพรานชรานั่งอยู่บนโขดหินอย่างเงียบงันแต่สายตาพยายามกราดสำรวจป่าความมืดไปรอบบริเวณอย่างพรักพร้อม จบจนเวลาผ่านไปอีกครู่ใหญ่ที่แนวพงหญ้า พลันปรากฏเป็นเส้นสายสีดำสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายเลื้อยออกมาจากพงหญ้ามันกลับเป็นงูเห่าจำนวนหลายสิบตัวมีหลากหลายขนาดบางตัวใหญ่ยาวราวท่อนแขนของชายฉกรรจ์บางตัวลดหลั่นลงมาแม้กระทั่งตัวเล็กตัวน้อยราวหัวแม่มือก็พากันทยอยแห่แหนเลื้อยกันออกมาจากพงหญ้าจำนวนหลายสิบตัว มุ่งหน้าตรงเข้ามาที่โขดหินที่พรานคร้ามอยู่อย่างประสงค์ร้าย พรานคร้ามฝ่าไพรทมิฬเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ